เตรียมใจให้พร้อม เพราะ Hyrule Warriors Age of Imprisonment กำลังจะพาเราไปผจญภัยในโลกของ Zelda แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมีการเปิดเผยตัวละครใหม่ 2 ตัวที่น่าตื่นเต้นก่อนเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในจักรวาลของ The Legend of Zelda ที่แฟนๆ รอคอยมานาน แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ผู้เล่น มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Nintendo และ Koei Tecmo ได้ปล่อยเทรลเลอร์ใหม่ของ Hyrule Warriors Age of Imprisonment ซึ่งเป็นภาคต่อในซีรีส์เกมต่อสู้แอคชั่นที่ผสมผสานกับโลกแห่ง Zelda โดยเฉพาะภาคนี้เป็นภาคที่ 3 ของซีรีส์นี้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเกมนี้เป็น Canon Prequel ของจักรวาล The Legend of Zelda หมายความว่าทุกเหตุการณ์ในเกมนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวหลักของ Zelda แบบอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เรื่องราวเสริมแยกออกมา และเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ในเกม Zelda หลักอื่นๆ ดังนั้นหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ที่อาจสับสนกับคำว่า Canon หรือ Prequel ลองนึกภาพว่าเหมือนกับการเล่าเรื่องก่อนหน้านี้ของเรื่องราวใหญ่ เช่นการอ่านประวัติศาสตร์ก่อนเกิดสงครามในหนังสือเล่มโปรดมันช่วยให้เราเข้าใจโลกของไฮรูลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบซีรีส์ Hyrule Warriors ภาคก่อนๆ ที่เน้นการต่อสู้แบบสนุกสนานกับบอสมากมาย ภาคนี้จะนำเสนอเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวหลักมากขึ้น ทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับต้นกำเนิดของสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ในเทรลเลอร์นี้เราได้เห็นตัวละครใหม่ 2 ตัวที่น่าสนใจมาก ซึ่งจะเข้ามาเสริมทัพในสงครามผนึกกานอน Imprisoning War จุดที่นี่คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่าง Zelda ผู้พิทักษ์แห่งปัจจัยต่างๆ เซจิส และพันธมิตรต่างๆ กับกานอนดอฟผู้ไร้ตัวฉกาจในภาคก่อนๆ ของ Hyrule Warriors ผู้เล่นจะได้บังคับทีมเพื่อต่อสู้ในสนามรบขนาดใหญ่ แต่ภาคนี้เน้นไปที่ช่วงก่อนหน้าเรื่องราวหลักทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครและความสัมพันธ์แบบใหม่ ตัวละครใหม่ที่เปิดเผยมี 2 ตัวได้แก่ Calamo ซึ่งเป็นครอกจอมแก่น เจรูโด ผู้เดินหางไปทั่วไฮรูลเพื่อค้นหาบ้านของตัวเอง ลองนึกภาพว่าคุณเป็นนักเดินทางที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเพื่อหาที่อยู่ที่ถาวรมันเป็นตัวละครที่น่าสมเพชและน่าตื่นเต้นสำหรับผู้เล่นที่ชอบเรื่องราวการผจญภัย ส่วนตัวและอีกตัวคือ Mysterious Construct หุ่นยนต์ลึกลับที่สามารถแปลงร่างและบินได้ ซึ่งหลายคนคาดเดาว่าอาจมีความเชื่อมโยงกับลิงก์ตัวเอกของ Zelda เพราะลิงก์มักจะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีลึกลับในจักรวาลนี้แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจโต้แย้งว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ ดูคล้ายกับสิ่งก่อสร้างในเกม Zelda หลักเกินไปจนอาจทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเป็นการคัดลอก หรือไม่เหมาะสมกับธีมของซีรีส์คุณคิดอย่างไร มันจะเป็นการเพิ่มความสดใหม่ หรืออาจทำให้จักรวาล Zelda ดูซ้ำซากไปหน่อย เมื่อรวมตัวละครใหม่2ตัวนี้เข้ามา ตอนนี้รายชื่อตัวละครที่ยืนยันแล้วมีอย่างน้อย 11 ตัวแล้ว รวมถึง Zelda Rauru Sonia Mineru Qia และ Ardi ซึ่งแต่ละตัวมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวยกตัวอย่างเช่น Rauru เป็นผู้นำแห่งซอร่าที่ช่วยในการต่อสู้ และ Mineru เป็นผู้พิทักษ์แห่งเทคโนโลยีทำให้เกมนี้มีตัวเลือกการเล่นหลากหลายมากขึ้นสำหรับผู้เล่นที่ชอบปรับแต่งทีม ในเทรลเลอร์ยังมีการเผยโฉมนักรบซอร่าลึกลับอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ยืนยันว่าจะสามารถเล่นได้หรือไม่ นี่เป็นส่วนที่แฟนๆตื่นเต้นมาก เพราะอาจเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์ ที่เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การเล่นได้โดยรวมแล้ว การเปิดตัวเต็มรูปแบบของ Hyrule Warriors Age of Imprisonment บน Nintendo Switch 2 ในเดือนพฤศจิกายนนี้คาดว่าจะเป็นจุดเด่นสำหรับแฟนเกมที่รอคอยการผสมผสานระหว่างการต่อสู้สไตล์ Dynasty Warriors กับโลก Zelda แบบดั้งเดิม และสำหรับผู้เริ่มต้นหากคุณยังไม่เคยเล่นซีรีส์นี้ลองคิดว่าเหมือนกับการดูหนังแอคชั่นที่มีฮีโร่เยอะๆแต่มีเรื่องราวพื้นฐานที่เข้าใจง่าย แต่ที่นี่คือจุดที่มันอาจกลายเป็นประเด็นถกเถียง บางคนอาจมองว่าการเพิ่มตัวละครใหม่ และทำให้เป็น Canon Prequel เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่ทำให้จักรวาล Zelda ใหญ่ขึ้น และน่าสนใจยิ่งขึ้นในขณะที่คนอื่นๆ อาจเห็นว่ามันอาจทำให้เกมหลักของ Zelda ถูกบิดเบือน หรือสูญเสียความบริสุทธิ์ของคุณสมบัติดั้งเดิมคุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือมีข้อโต้แย้งอื่นๆ ที่อยากแบ่งปัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในความเห็นด้านล่าง และมาคุยกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปในโลกของไฮรูล แหล่งที่มา GameRant https://gamerant.com/hyrule-warriors-age-of-imprisonment-new-characters-reveal-zelda/